เซนครับ Official
โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับนี่ผมไซโคนแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนั่นเองนะครับก็นี่ในเกมของ Minecraft ซ่อนแอบแบบ Tom and Jerry เองนะฮะก็ซ่อนแอบวันนี้ของเรานะฮะจะไม่เหมือนปกติธรรมดาทั่วไปนี่นะครับจะมีภารกิจให้หนูทำด้วยแล้วกันกับแมวเองนะครับผมนะฮะ
เอา
กติกาก็คือเดี๋ยวเราบอกคนดูกันนะครับกติกาก็คือแมวเนี่ยต้องทำยังไงก็ได้ไม่ให้หนูเนี่ยสามารถหยิบชีสจากแมวไปเองนะครับก็คือแมวเนี่ยจะนำชีสทั้งหมด4ก้อนไปซ่อนไว้ใน map หนึ่งนี่นะครับแล้วก็ให้หนูเนี่ยเป็นคนค้นนี่นะครับคนเจอเสร็จแล้วก็หนูเนี่ยต้องเอาชีสไปไว้ที่ที่หนึ่งเดี๋ยวเราไปดูในคลิปว่าจะเป็นยังไงเองนะครับมาฝากกดไลค์กดแชร์และกด
เฮ้ยเอาว่ะ
subscribe ด้วยกันนะครับทุกคนมาสุ่มเลยฮะ
ผมคนแรกเบ้ง
สุ่มเลยครับ ใครจะเป็นแมวใครได้เป็นแมวใคร
เฮ้ยเอาว่ะ
นะ
ได้เป็นแมว ใครได้เป็นแมวสุ่มเลยฮะได้เป็นแมวมาสุ่มโอ้โหชิบหายแล้ว
พี่แซมชัวร์
โอเค
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตอนแรกผมก็เป็นแมวเลย
เรียบร้อย
พี่แซมเป็นเหรอ
ว่ะมาทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูใช่แล้วทุกคนเดี๋ยวทุกคนรอก่อนรอนี่ก่อนเดี๋ยวพี่ไปเอาชีสไปซ่อนก่อนนะครับทุกคนครับเดี๋ยวมา
อืมโอเค
ทุกคนนี่
รู้ผมรู้คุณซ่อนตรงไหนผมรู้แล้ว
เอ้ยไม่เห็นหรอกเนี่ยทุกคนเราต้องเอาชีสทั้งหมด4ก้อนไปซ่อนเองนะครับนะฮะผมดูว่าผมซ่อนตรงไหนดีวะซ่อนตรงไหนดีซ่อนตรงไหนดี4ก้อนตรงไหนดีนะ
อ๋ออันนี้มันตัวปลอม
ว้าว
ตรง
เรา
ตัวปลอมอ่ะมันจะมีตัวปลอมด้วยนะ
เฮ้ยเรามีตัวปลอมด้วยเหรอ
คือหนูจะมี skill ด้วยสามารถใช้ตัวปลอมได้ใช่ครับหนูจะมี
นี่นี่คือตัว
skill นะฮะเอ้ยขอ
เนี่ย
ปลอม
ลึกกว่านี้รอบนึง
หนูน้อยหนูน้อยน่ารักไหม
ผมขอลึกกว่านี้เอ้ยไม่ได้เดี๋ยวโกงไปโอเค
ที่รู้
นี่เราอุ้ยอยากใช้จังเลยอ่ะ
พอฮะ หนึ่งก้อนละหนึ่งก้อนละหนึ่งก้อนละ เฮ้ยตัวปลอมใช้ได้คนละครั้งนะเว้ยคือหนูจะมี skill ตัวปลอมด้วยนะทุกคนครับสามารถวางตัวปลอมได้นะฮะ
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยหยิบไปให้หมดเลยดีกว่าหยิบให้หมดกล่องเลย
แอบไหนดีวะแอบไหนดีวะ
เฮ้ยหมดของ
ผมเอามา10 อัน
เฮ้ยมึงโกงเหรอไอ้ก้า
ไม่ลองนี่เอาไว้โอเคนั่นแหละตั้งไว้ตัวนึง
แอบไหนเดี๋ยว เจอแล้ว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 ตรงนี้ตรง
เฮ้ยมันดิ้นด้วยมันดิ้น
ตั้งไว้ตัวนึงตั้งไว้ตัวนึง
นี้มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ผมขอวางนะครับสามารถ edit map ได้นะทุกคนแต่ว่าคนที่เป็นแมวแต่อย่า edit เยอะเกินไปนะฮะโอเคนึงอันนึงครับผมวางไปครับสวยฮะ ตรงนี้ต่อตรงนี้ต่อเฮ้ยกด map เลยแล้วกัน
เฮ้ยใจเย็น
อุ้ยลืมใส่ผ้าคลุมเอ้ยลืมถอดผ้าคลุม
ผมไม่ได้
ระหว่างรอพี่แซมเราผมเป็นพระเพมนีรอได้ไหม
ว้าวทำไม
ทำไมมึงจะเป่าปีอ่ะ
เทพเหมือนการเป่าปีอะ
สุดท้ายพูดเป่าอะไรก้า
เป่าคุย
อืม
ไม่เป่าสุดท้ายพูดไม่เป่า
อ๋อเหรอ
สุดท้ายพูดไม่เป่าอะไรสุดท้ายพูดเป็นคนแต่งกลอนไอ้เก๋
ไม่รู้ อ๋อเหรอ ว่าแล้วทำไมติดศูนย์ไทย ใช่แล้ว
มา ไปเลยครับผมมาทุกคนครับ
อืม
30 วิจะเวลาไปเลยครับหนูไปหาอย่าเพิ่งหานะอย่าเพิ่งหานะยืนที่เดิมก่อนพอว้าไปแล้วยืนที่เดิมว้าไปแล้วยืนที่เดิมนะครับผมว้าไปแล้วยืนที่เดิมนะฮะว้า
โอเค อือฮึ
เว็บ
ไปแล้วยืนที่เดิมก่อนนะครับไอ้ก้าสิบเงินนู่นสาธุ ว้าไปแล้วยืนที่เดิมอย่าเพิ่งนับนะฮะ
เอา
อือฮึ
1 2 3 4เอ้ยไม่ต้องนับก็ได้ความจริงอ่ะบอกเริ่มก็คือเริ่มได้เลยนี่หว่า
เริ่มเออ
แก๊งหนูนานี่ว่ะ
ไอ้ก้าสีเงิน แล้วใครวางตัวปลอมไว้ตรงนี้วะเนี่ยโอเค
ใส่ก็พูด
ไม่ใช่ไม่รู้ไม่ใช่ไอ้ก้าไอ้ก้ามาแล้ว
โอเคทุกคนยืนผมสีเงินอยู่ใช่ไหม
อ่าฮะใช
ได้
่
โอเคมาทุกคน 4 ที่จะเวลาเริ่มเลยครับผมหนูสามารถหาชีสเลยครับ
ไปเร็วไปกันเร็วไปกันเร็ว
มาแล้วครับมา แล้วฮะทุกคน
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ จริงเหรอ
ละเล่นละเล่น
สายสายสาย
ทุกคนครับนี่เราต้องปกป้องที่นี่คือหนูไม่ต้องเอาชีสมาใส่ตรงนี้ครับทุกคนเราต้องวางกับดักไว้ก่อนนะนี่อันหนึ่งตรงนี้อันหนึ่งตรงนี้
เอา
เอ้ยพี่แซมอยู่ตรงนั้น
อันหนึ่งแล้วก็ฝั่งนู้นด้วย
เฮ้ยผมเจอ
นั่นพี่แซม
อะไร
แมวเจอแมว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเอาดีๆถ้าสมมติใครเจอชีสแล้วใส่ชีสด้วยนะครับเพื่อให้ทุกคนเพื่อนตัวเองได้รู้นะฮะ
บุ้มบุ้มบุ้ม
เฮ้ยมาแล้วแมวมาแล้วเจอรี่มาแล้วทอมมาแล้วครับผม
เจอไหม
เฮ้ยพี่ผมเจอชีส
ทุกคนอย่าลืม
อุ้ย
ผมเจอชีส
นะฮะ
ชีสใช่ไหมเอาชีส
ผมเจอชีส
ใคร
ใช่พี่
ระวังระวัง
เจอใครเจอ
ชีสเจอชีส
กับดักแมวนะ
ใครเจอพี่หมอ
ไม่บอกครับไม่บอกไม่บอก
ทุกคนครับมีเวลาแค่4 นาทีเท่านั้นนะฮะในการหาชีสนะครับเจอรี่อยู่ไหนวะเจอรี่
ผมเจอ
จริง
เฮ้ยใครมีคนเอาชีสไปแล้วคนนึง
เฮ้ย ใช่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนเอาชีสไป
ชีสทั้งหมดมีกี่ชิ้นนะ
สี่
วาย
อุ้ย
ใคร
เจอแล้ว
เจอแล้วบ้างใครเจอแล้วบ้าง
ผมเจอพี่ผมเจอ
เฮ้ยผมต้องไปเฝ้าผม
ก็ผมใส่แล้วผมใส่แล้วนี่พี่เอง
ลืม ต้องอย่าลืมกดปุ่มนะอย่าลืมกดปุ่มนะอย่าลืมกดปุ่มนะ
กดแล้วพี่กดแล้วกดแล้ว
เฮ้ยแต่ว่าลืมนะครับถ้าหนูตายหมดก็แพ้อยู่ดีนะครับ
ไป เหรอ
ถ้าหนูตายหมดก็แพ้อยู่ดีนะฮะใช่แล้วเจอรี่
เฮ้ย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 
เฮ้ยเอาติดเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยตัวปลอม
ติดกับดักตัวเอง ติดกับดักผม
ไอ้เจี๊ยตัวปลอม ตัวแล้วผมตัวปลอม
ผมเจอชีสผมเจอชีส
เฮ้ยเดี๋ยวนี่อย่ามาใส่ใคร
เฮ้ย โอ้โห
ปลาถ้าชีดปลาชีดที่ปลาเปล่าชีดที่ปลาเรียบร้อยปลาชีดอยู่ที่ปลาไหม
โอ้ย ใช่
ถ้าชีดที่ปลาปลาเอาชีดวางที่เดิมเลยวางที่เดิมเลยครับผมเอาชีดวางที่
เออ
เฮ้ยอยู่ไหนกันมันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนของโลกกันอ่ะ
เดิมเลย ไม่ใช่วางที่เดิมวาง ปลาวางจุดที่ปลาจะตายปลาวางจุดที่ปลาตายเมื่อกี้เหลือก้ากับฟิล์มนะฮะตอนนี้
เออ
ทีม
ผมจำได้ชีดปลาชีดวางไว้ตรงนี้ใช่ไหม
วางไว้แล้ว
วางไว้ไหน
วางไว้แล้ว
ตรงไหน
แถวแถวตาตานั่นแหละ
ตรงตายจะตายแล้วโอเค เฮ้ยไอ้เอ้ยตรงผมเฝ้าที่เดิมไอ้ก้าอยู่ไหน เหลือก้ากับน้องฟิล์มนะแอบอยู่วะเอ้ยทุกคน
ยากจังวะ
ตอนนี้มีคนใส่ชีสไปแล้วทั้งหมด2คนนะฮะตอนนี้2ไฟ2ปุ่ม
ทุกคนลองหาในบ้านดูชีสมัน drop อยู่น่ะ
เฮ้ ยตัวจริงตัวปลอมวะดิ้นหลุดไอ้ก้าบอกดิ้นหลุด
เฮ้ย
<laughs>
โอ้ยก้าจะกะเฮ้ยตัวนี้ตัววะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวปลอมตัวปลอม
เฮ้ยเอ้ย what the what the
ไอ้ฟิล์มอยู่ไหน
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนใส่ชีส
ไม่บอก
ใช่ป่ะหรือตัวปลอมตัวปลอมจริงวะอย่าใส่ชีสอย่าใส่ชีสขอร้องใครใส่ชีสเฮ้ยไม่มีเฮ้ยมันมีคนอยู่ข้างบนอ่ะ
นะ
เฮ้ยใครจะพูใครจะพู
อืม
ใครจะพูวะ ใครจะพูเฮ้ยเฮ้ยไม่มีไม่มี
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนู่นไงนู่นไงเฮ้ยนี่ใครอะตัวปลอมเหรอวะ
ไม่ใครเก็บชีสยัง
เฮ้ยตัวปลอมตัวจริงวะเนี่ยเฮ้ยตัวปลอมตัวจริงวะเนี่ย
เดี๋ยวเลยพี่
เฮ้ยหนูไอ้หนูตัวปลอมทุกคนครับถ้าไม่มีชื่อขึ้นตัวปลอม มั่วตัวจริงผมเจอแล้วผมเจอแล้วโอ้ดูเต็ม map เลยว่ะอันนี้ทำจริงเอาคนละอันปะเนี่ยหรือเอาสองอันเนี่ย ทำไมเยอะจังวะ
คือว่าชีสมันมีอีกบ้านนึงอะลองดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย spoil น้องเฮ้ยเฮ้ยทำไมหนูมันเยอะจังวะ
เฮ้ย
เอ้ยนั่นเลย
เฮ้ย
ปึ๊บผมจะชินแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เหลือเวลาหนึ่งทีครับทุกคนครับเหลือฟิวเจอแล้วเหรอ
เดี๋ยวแล้วพี่จะเร็ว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 
เฮ้ยอย่าเจอกันห้ามเจอ
ไปเร็วเร็วเร็ว
ห้ามเจอห้ามเจอ
เร็ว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 
เฮ้ยใครเฮ้ยใครตีมุมใครตีมุมใครตีมุม
ปึ๊บ กดแล้วผมกดแล้ว
ฮึบ
อุ้ยได้แล้ว
ใครกด ฝั่งไหนฝั่งนู้นเหรอเรือนี่เรือสุดท้ายเรือสุดท้าย
ผมกดแล้ว เฮ้ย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 
นี่เจอแล้ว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 
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไอ้หนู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 
เฮ้ยเร็วๆไปเร็วไปเร็วอีกคนนึงเร็วเร็วเร็ว
ไอ้หนูไอ้หนู
นี่พี่มันตายมันตาย
ไอ้หนู ไอ้หนูไอ้หนูเรียบร้อยแต่ว่า
พี่แซม
ดูดู
เหลือเวลา30วิครับดูครับก็ถ้าหมดเวลาเราก็ชนะถ้าเราฆ่าได้ก็ชนะ
เอ้ย
เรียบร้อย
อุ้ยเหลืออีกคนเดียวอ่ะ
เหลือก้าคนเดียวเหลือก้าคนเดียว ไอ้ก้านี่ไงนี่ไง
เอา
ไอ้ก้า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 เรียบร้อย
ตายหมด
โอ้ชนะครับเหลือเชื้อเหลือสุดท้ายใช่ปะ
ใช่
นี่ทุกคนลองเกมโหมด3ดูดิบอกให้อยู่ไหนนี่มันอยู่ห้องลับอยู่ห้องลับอยู่ห้องไหนวะ ห้องนี้ห้องนี้ไหนวะผมหาไม่เจอว่ะ ห้องมาอยู่ห้องลับทุกคนครับเอาสุดท้ายผมจำได้ ไหนวะเป็นนึงนะมาทุกคนครับรอบสองมาสุ่มเลยครับสุ่มเลยฮะเล่นทั้งหมด4รอบเหมือนเดิมเองนะครับมาสุ่มเลยครับโอ้โห
อะ
No.
ไอแมวไอแมวไอแมว
คุณเคียวยะเป็นเหรอ
ไอเคียะเคียะใช่เคียะเป็นรอบเนี้ย
โอเค
เคียะไปเอาชีสไปซ่อนเลยนี่ชีสในกล่องครับเอาชีสไปซ่อนเลยครับเดี๋ยวรอเฮ้ยเฮ้ยเจ้าแก่เฮ้ยน้องรักเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
งามงาม เจ้าแก่
อะไร
เคียะไปเลยเอาชีสไปซ่อนเลยเดี๋ยวโอเคเรารอเคียะซ่อนนะครับทุกคน
ผมต้องมาหลังคานะ
เฮ้ยแอบมองเราแอบมองเราแอบมอง
คันรอคันรอคันรอไอ้ก้าไอ้ก้าไอ้ก้าอย่ามองก้าอย่ามอง
แอบมอง เอ้ยเอ้
ไอ้ปลาอย่ามองปลาอย่ามอง
ย เอ้ ย
เฮ้ยอย่าบอกเอาไม่เอาหลักฐานเต็มตาหลักฐาน ดูดู
ไอ้แมวซ่อมให้เอามากลับมาซ่อมเฮียซ่อมเสร็จใช่ไหมครับมาไอ้แมวไอ้ทอมทุกคนไปเร็วทุกคนเรายืนสีน้ำเงินกันครับยืนนิ่งยืนนิ่งยืนนิ่ง
โอเค ฮะ
บังผมบังไม่ให้ไปไม่ให้ใครไป
เฮีย มาต้องรอเฮียนะฮะ เร็วเร็วเฮียพร้อมยัง
เอาปูกดไม่ได้อะเอา
เริ่มใช่ไหม
ปุ่มพัง
ทุกคนมานี่ยืนนี่ยืนนี่ยืนนี่อย่าเพิ่งไปไหนกล้ายืนนี่ ขยะพร้อมยังครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมแล้วนะครับน้องทอมพร้อมยัง
ไปเร็ว
พร้อมแล้ว
3 2 1
ไป
โอเคเริ่มหาชีสเร็วเริ่มหาชีสเร็วอยู่ไหนอยู่ไหนหาชีสหาชีส
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าลืมวางตัวปลอมนะวางตัวปลอมวางตัวปลอม
นี่ใครเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีไม่มีไม่มีเฮ้ยอย่าตีดิเลือดมันลดเยอะ
ไม่ ตัวทีพี่เช้า
มีเปล่า ไม่มีเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนูไอ้หนูหาตัวปลอมเฮ้ยหาเฮ้ยวางตัวปลอมวางตัวปลอมเดี๋ยวเขาเจอเดี๋ยวเขาเจอวางตัวปลอมไว้นี่ตรงนี้
เฮ้ยพี่ชอไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
วางตัวปลอมไว้วางตัวปลอมเฮ้ยแมวมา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 
แมวอยู่ไหน อุ้ย
เจลลี่เจลลี่หนีแล้วเจลลี่เจลลี่
ช่วยด้วย
แมวมาแล้ว แมวมาแล้ว
ชีสอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้ก้าไปแล้วก้า
ว่า
ไปแล้วหาชีสหาชีส
ว้ายใครวะ
สุดทาง
ไปได้ไปได้
ใครเฮ้ย
ไปได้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 ขอปิดไฟปิดสวิตช์ก่อนปิดสวิตช์ปิดสวิตช์ปิดสวิตช์
ไม่เอาขอเล่นนานๆหน่อยได้ไหมขอเล่นนานๆหน่อยขอเล่นนานๆหน่อยนะขอเล่นนานๆหน่อย
ผ่านแล้วหนึ่งที หนึ่งนาทีผ่านไปครับหนึ่งทีผ่านไปครับใครเนี่ย
ขอเล่นนานๆ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครเนี่ย
เฮ้ยไอ้น้องก้าเอง
ไอ้ก้าเหรอ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้ก้าหาชีเร็วไอ้ก้าหาชีเร็วอย่าเพิ่งตีกัน
เชิญหาเร็วพี่ชอ
โอ้ขอตั้งหลักก่อนแม่งเอ้ย
หมดไปแล้วหนึ่งทีก้าเร็วหาชีเร็วหนึ่งที10
โอ้
วิแล้ว
โอ้ตกใจว่ะ jump scare แมว
เฮ้ยชีที่ไหนอะเฮ้ย
ไอ้ก้าไม่เจอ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 
อยู่ไหน
เฮ้ยตัวพี่ชอ
เจอแล้วหนึ่งไม่เจอหนึ่ง ได้แล้วก้าก้าก้าเรายังไม่ใส่ดีกว่า
เฮ้ยพี่แซมพี่แซมมันเจออีกหนึ่งเจออีกหนึ่ง
สวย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 
อยู่ไหนอ่ะ
ไอ้ก้าก้าเจอทางเดินที่ทางนี้เฮ้ยแมวแมวแมวไม่เจอแมวเจอแมวไอ้ก้าไอ้ก้าแอบไว้แอบไอ้ท่อระบายน้ำ
อ๋อนี่ไง
เฮ้ยแมวมีแมวมีแมวมีแมว
เฮ้ยแมวมาแมวมา โอ้ยเดี๋ ด้วยช่วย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 ด้วยดิช่วยหน่อยลูกแค่ลูกแค่
เฮ้ยพี่มือ
ใครจุดพลุ
มาแล้ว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 
น่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เอาพับแมปพับแมป
เฮ้ยทุกคนอย่าจุกเยอะอย่าจุกเยอะช่วยซ่อนหน่อย
โอ้ย
ช่วยกันช่วยกันทุกคน
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยกันด้วย
นี่เฮ้ยทุกคนใส่แล้วเฮ้ยเจออันหนึ่งเจออันหนึ่งเจออันหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเรือ
เฮ้ยพี่แซม
เอาเฮ้ยแตกหนึ่งเอาเฮ้ย
เจอ
ใส่สองอันแล้วใส่สองอันแล้วใส่สองอันแล้วสามแล้วสามแล้วกระปุ่มกระปุ่มกระปุ่มสามแล้วอันสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้ายเร็วๆ
เอา
หมุนไปแล้ว2 ทีฮะ2 ทีฮะเหลือสุดท้ายอันสุดท้าย
ว้ายไปแล้ว
อันสุดท้ายอันสุดท้ายใครเจอมีใครถือชีสไหมตอนนี้
ผม เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ก้าวไปก้าวชี้ไปใส่ชี้ไปใส่เร็ว
เร็วๆเอาสุดท้ายเลยชิ้นสุดท้าย
เฮ้ยวางเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใส่ยังใส่ยัง
ใส่แล้วใส่แล้ว
เปิดยัง ชนะแล้วชนะแล้วไอ้ทอมชนะแล้วเย้
เย น้องห้นูชน
เย่
โอ
ะ
ว้ายทอมแพ้ไปดีวาย
เย่นี่ครับหนึ่งปุ่มตรงนี้อนุสามปุ่มนะฮะตรงนั้นเป็นทั้งหมด4อันครบพอดีนะฮะ
โอ้ย
เอาเอ้ยเคียะ
<laughs>
คุณซ่อนชีสหลังนี้ด้วยเหรอหลังเนี้ย
ง่ายดิ
ใช่เนี่ย
ผมเห็นซ่อนตรงนั้นตรง
ครบเลยนะฮะ
ต้นมะพร้าวอ่ะ
มารอบที่สาม
ตอนแรกข้างหลังนี้เลยไอ้เจ้าข้างหลัง
จริงเหรอ
ว่าเอ้ยไม่ได้เลยวะ
เออมันยากเกินไปโอเครอบสาม let's go ชั่น มาทุกคนครับรอบสามครับสุ่มเลยครับผมใครที่ไม่เคยเป็นนะเดี๋ยวออกหนึ่งโอเคสุ่มเลยครับ
อ้าว
อ้าว
<laughs>
ไอ้นี่เป็นแมวนี่เป็นแมวไปเลยเอาชีสไปซ่อนเลยครับเอาชีสไปซ่อนเลย
เป็นแมว อ่า
นี่เดี๋ยวชีสไปเดี๋ยวชีสไปนี่อันนี้ไป
เป็นทอมเอ้ยเป็นเจอรี่
สี่อันสี่อัน เอาเก็บหมดหนึ่งเลยก็ได้ฟิล์มเก็บหมดหนึ่งแล้วก็ไปวางชีสครบสี่อันมาฟิล์มพร้อมยังเดี๋ยวให้หนูไปก่อนไปหนูไปทุกคน
โอเคพี่
ไป
ผมหาแล้วผมหาเจอแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นดิเฮ้ยเฮ้ยเอาให้
เอ้ยอย่าพึ่ง
มาแล้วมาแล้วครับทุกคน
ตัวปลอมให้ตัวปลอมให้ตัวปลอม ฟิล์มพร้อมยัง
พอแล้วพี่
พร้อมแล้ว3 2 1เริ่ม
let's go
โอเคหาเลย
Let's go
เฮ้ยระวังทุกคนระวังนะระวังแมวมันในนี่ด้วยระวังแมวมันวางกับดักแมวมาแมวมา
เฮ้ ยเฮ้ยแมวมา
นี่แล้วนี่แล้วแมวมาแมวมา
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอเล่นก่อนขอเล่นก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ขอเล่นก่อนนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ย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 อย่าเพิ่งเล่นเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าไอ้ฟิล์มไอ้ฟิล์ม
คำว่าขอเล่นก่อนมันไม่ได้ผลกับพี่
อ้าว
ไอ้ฟิล์ม
แซมหรอก
เฮ้ยไม่ชอบเฮ้ยไม่ชอบ
ไอ้ฟิล์มไอ้ฟิล์มช่วยด้วยใครก็ได้ผม
เฮ้
เมา
จะตบ
ย
สมันกันแล้วรอบเนี้ยยับ
หน่อยจะตายแล้ว
ไหนพี่แซมอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่แซม
จะตาย
พี่
เฮ้ย
แล้วเร
แซมพี่แซมอยู่ไห็น
ว
เฮ้ยเฮ้ยใคร
อยู่ในท่ออยู่ในท่ออยู่ในท่ออยู่ท่ออยู่ท่ออยู่บนท่ออยู่บนท่ออยู่บนท่ออยู่
เฮ้ยหนูท่อหนูท่อว้า
หนู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกากา
เฮ้ยระหว่างเนี้ยตอนที่เขาชุลมุนเราต้องรีบหาชีสก่อน
เอาชี้แล้วพี่รอดแล้วพี่รอดแล้ว หาชีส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 
พี่แม่ มันมาหาผมแล้วมาหาผมแล้ว
ใช่ใช่ชุลมุนอ่ะ ต้องรีบหาชีส
เราจะแตกตื่นไม่ได้เราต้องหาชีสหาชีสเร็ว
เออ
แต่ตื่นไม่ได้มันตามผมมาอยู่เต็มตัว
ชีสอยู่ไหนวะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอหนึ่งเจอหนึ่งเจอหนึ่ง
วะ อะโซบะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บดู เราเดี๋ยวบดู
โอ้ชี
เจอ
อะดับ
สมันหา
แล้วหนึ่ง
ดูบดับดู
ยากจัง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
บดับดู
มีใครเจอแล้วบ้างมีใครเจอแล้วบ้างไปเร็ว
กำลัง
เฮ้ยพี่หากันไปเลยผมจุก
ไปเร็วไปเร็ว
จุบ
อยู่จุกอยู่
เร็วเร็วเร็วเอา
จุบ
ผมจุกอยู่
ถือชีสไปใส่ชีสไปใส่ชีสไปใส่
ผมถ่วงเวลาแมวถ่วงเวลาแมว
ใส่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 
ตรงหลาย
ผมถ่วงเวลา
ใส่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 
เอ้ย
แมว
ชุบปุ๊บแตก
กดปุ่มได้กดปุ่มได้กดปุ่มได้อย่าลืมอย่าลืม
เฮ้ยอะไรอะไรแวบๆเปล่า
โอเค อันนี้กดให้ใช่ไหมนี่กดให้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเกียร์เกียร์เร็วมันมาแล้วเกียร์เร็ว
โอ้ยหาชีสไม่เจออ่ะ
เฮ้ย ม
เดี๋ยวกดีเลยบาเลยบาเลยบาเกียร์แยกกัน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 
เอาพี่ตายแล้วพี่แซมตายแล้วพี่
ก็ยาผมฟังลูกเมียด้วย
ไหนอ่ะ
เรียบร้อยอีกหนึ่งศพ
เรียบร้อยไอ้แมวมันยังหาอยู่อ่ะทุกคนมาสู้ๆปาอย่าของมาช่องแรกอย่าของมาช่องแรกเดี๋ยวมันรู้อย่าของมาช่องแรกอย่าของมาช่องแรก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ใครกินอาหาร
เฮ้ยมีคนอยู่ในท่อมี
เค
ใครกิน
คนอยู่ใน
ยะเคยะ
อาหารนะ
ท่อว่ะเฮ้ย
เคยะเคยะเคยะหนีหนี
เฮ้ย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 
โอ้ย
เฮ้ย
เอาจริง
เฮ้ยพี่เกียวยาวคนเนียนเฮ้ยพี่เกียวยาวคนเนียนเฮ้ย
หาชีสไม่เจอ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเอาเรียบร้อยโดนฟาดโดนฟาดโดนแมวฟาดเรียบร้อย
มาเร็วหาเร็ว
เอา
ตายซะ
เหลือ
เอือ
ปลาเหลือคนเดียวแล้วเหลือสองอันสู้ๆมา
โอ้ ชีสอยู่ไหนวะเนี่ย
อย่าให้แมวเจอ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 เหลือสองสุดท้ายครับ
ชีสอยู่ไหนอ่ะ
เหลือเอ้ยใช่ไหมตอนนี้เหลือสองอันบอกว่าใช่ครับใช่ดูไฟแป๊บไฟสองอันสุดท้ายแล้วตอนนี้ เหลือสองอันสุดท้ายนะฮะ โอ้ปลาสู้ๆปลาแมวมาอยู่ตรงจุดเกิดนะไอ้หนูท่อไอ้แมวท่อ
แมวท่อ
ไหนว่าอยากเห็นหาชี้ว่าผมดูชี้อยู่ไหนวะ
เอ๊ะแมวท่อ
เฮ้ยมันเนียนเกินไปด้วยหาได้ไม่เจอเลยครับดูดี
เออ แมวอ๋อนี่ไง
ใช่หรอ
ปลาเจอแล้วเหรอ
โอเค
เฮ้ย
สวยสวยสวยปลาเก็บไว้อย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่เก็บไว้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 
เฮ้ย
เฮ้ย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 ปลา เก็บไว้เก็บไว้ปลา
เฮ้ย
มันเหลือเวลา1 นาทีครึ่งปลาข้างหลังหนีเร็ว ปลาดีแล้วปลาดีแล้วเอ้ยปลาดีแล้วเดี๋ยวปลาตายแล้วเออ
ใช่เหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยปลายังเนียนอยู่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  เฮ้ยปลาคิดว่าอยู่ชั้นสองที่เหรอ
ขอโทษ
ขอโทษขอโทษเอ้ยแมวมันเฝ้าว่ะแมวเฝ้าเครื่องว่ะเฝ้าเครื่อง
เฮ้ยมีขอโทษด้วย
ไอ้อะ
ปั่นไฟว่ะ แมวเฝ้าเครื่องปั่นไฟเหลือเวลานาทีนึงว่านาทีสุดท้ายเร็วๆ
อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ
ไหนว่าชี้ผมช่วยหาได้วะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่เปล่า
ไหนวะเอาเรียบร้อยมาตายเรียบร้อย
ไอ้
<laughs>
ไอ้ปีมันสุดท้ายอยู่ไหนฮะสุดท้ายอะ
อันสุดท้ายเหรอพี่
สุดท้าย ใช่แล้วจะหาเจอ
ไหน
ตรงไหน
ไม่ได้วันเนี้ย
ไหนวะ
อันสุดท้ายอยู่ไหนวะ
ผมก็ไม่รู้พี่เอาไปเอาไหนไปบ้างอะ
เออ ไหนอะ
อันนี้หรือเปล่า
เออไหน
มันมีตรงนี้ด้วยอ่ะ
ไหน
ไหน
ตัวนี้ใครเอาไป
ตรงนี้ใครเอาไปแล้วอ๋อ
อ่า
เหลือตรงไหน
เลยเหลือตรงไหนไหนไหน
ใครมันแท้อะเฮ้ย หนูที่ไหนมันแท้อะเฮ้ย
ผมวางตรงไหนบ้างวะเนี่ย นี่ตรงนี้ตรง
ตรงนี้หาแล้ว
อ๋อ
เหลืออีกที่หนึ่ง
แล้วตรงไหนอะ
ตรงไหนวะเนี่ย
ไอ้ข้างบนฝั่งมุมข้างบนพี่ก็หาแล้วข้างบนอ่ะฝั่งมุมข้างบนตรงฝั่งนู้นอ่ะ
รอ
ไกลอ่ะ
ลืมใช่ไหมเนี่ยซ่อนเองลืมเอง
ผม เดี๋ยวนะ
มึงวางกระสาบอะไรไปเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้นี่ตรงนี้พี่ตรงนี้
นะ
ไหนไหน
เอ้าตรงนี้มีคนเจอแล้ว
พี่เอาไปแล้วนี่พี่เอาไปแล้วตรงนี้พี่เอาไปแล้ว
อ๋อผมวางตรงไหนบ้างวะ
ทำไมเขาเจอชีสเต็มเลยไม่เห็นเจอสักรอบเลย
นั่นแหละค่ะคนซ่อนนะ
อ๋อ
โอ้ยยากจังวะ
ผมไม่ได้แอบอะไรเลยครับเฮ้ย นี่หรือเปล่า นี่
มาครับรอบสี่รอบท้ายสมเลยครับผมเอ้าไอ้ก้าเป็น
เอาเจ้าพี่ปู่เอา
เฮ้ยนี่ไงทุกคนเจอชีสแล้วทุกคน
ไอ้ก้า เอ้ยจะชี้แล้ว
ใช่ไหม
เฮ้ยเรียบ
อย่า
ไม่ได้แล้วไอ้ก้าอยู่ไหนไอ้ก้าตัวไหนวะไอ้ก้าตัวไหน
กัตัวนี้น้องตัวนี้น้องตัวนี้
ไอ้ก้านี่ไป
ตัวไหน
อันนี้ไป
ตัวนี้
ไอ้ก้านี่ไปอ่ะเกมมือหนึ่งแล้วเอาชีวิตวางนะผมมาพี่ให้เวลา1 วิในการซ่อนชีนะ
อะ
หนึ่งวิ
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นรีบไปรีบไปรีบไปมาครับรอบสุดท้ายนะฮะไอ้แมวซ่อนอะไรใช่ไหมไปทุกคนกดเลยครับแล้วก็รอไอ้แมวก่อน
ไม่ไหวเลย ใช่แล้วครับ เฮ้ย ฟันหน้าฮะวะ
กดมากดมากดมารอแมวรอแมวรอแมวไอ้ก้าพร้อมยัง
แมวกดมาแล้ว
3 2 1ทุกคนย้ายๆไปเร็ว
จักรู
หาชีสหาชีสหาชีส ชี้จ๋าชี้อยู่ไหนนะ
อยู่ไหนอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้ว
เข้ามาสวัสดีจ้าเฮ้ยจริงเหรอเจอแล้วเหรอ
เฮ้ยพวกนี้
สวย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 
เฮ้ย
ผมดูแมวผมดูแมวอยู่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 วางตะปองไปแล้ว
แล้ว ผม
งำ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 
เฮ้ยติดเกมแมงมุม
อุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
งำงำงำเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูได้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 
เฮ้ย เฮ้ยแมวแมวแมว
เฮ้ยมาดิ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 
เออมาดิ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 
มาดิมาดิ
เฮ้ย
มาดิ
มาดิมาดิ
เร็วเร็ว
มันจะฟันแตกกับ
เฮ้ยเฮ้ยผมตายผมตาย
ไหนอ่ะ
หัวเฮ้ยหัวจะแตก
ผมตายแล้ว
เอาฟิล์ม
แตก
ไม่
ตายฟิล์ม
แตก
ไหวเลยไม่ไหวเลย
ตาย ทุกคนฟิล์มตายหาชิ้นเร็วหาชิ้นเพื่อฟิล์ม
ไม่ไหวเลย
เฮ้ยใคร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 อีก
อยู่ไหนอ่ะ
เออเร็วหาชิ้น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 เร็ว
ไอ้ ไอ้ อยู่ไหนกันเฮ้ย
หาชิ้นอยู่หาชิ้นอยู่
เออเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ไม่มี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 
เฮ้ยเจอหนูเจอหนูเจอหนู
หนูเต็มไปหมดเลยหนูเต็มหมดเลย
หนูน้อยหมวกแดงหนูน้อยหมวกแดง
ไปเร็วไปเร็วรีบหาเร็วรีบหาเร็ว บนต้นไม้มีไหมไม่มีไม่มี
วิ่งไปไหนแล้ววะ เอา
ไหนวะ
มันหายไปไหนอะเอา
เฮ้ย
เออเออ
พี่เซมยังหาชี้ไม่เจอเลยอ่ะ
เออ เออ พี่ก็ไม่เจอเหมือนกันทุกคนช่วยหาชิ้นเร็วต้มกินต้มกินต้มกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินอะไรวะ
เฮ้ยกิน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 ใครตดวะ
ใครตดใครตดวะใครตดวะ
ผมใส่แล้วหนึ่งผมใส่แล้วหนึ่ง
ไม่ไหวเลยวะ
ทดลองแมวจริงเหรอกดแล้วใส่แล้วโอเคฮะสวยสวย
เฮ้ยใครใส่เฮ้ย
เฮ้ยเคลียร์ระวังเคลียร์ระวังเคลียร์ระวังด้วยใส่แล้วระวัง หาอยู่หาอยู่
อยู่ไหนวะ
ไอ้ฟิล์มไปเลยฟิล์มไปได้ฟิล์มไปได้ช่วยกันช่วยกัน
ผมยังไม่เจอเลยยังไม่เจอเลย
เราเป็นหนูเหมือนกันเราต้องไปกันช่วย
ผมพูดเลยแบบตรงเนี้ยแบบโคตรโคตรโคตรจะง่ายอ่ะง่ายแบบง่ายที่สุดเลย
จริงเหรอไอ้ก้าขี้โกหกเปล่าวะ
จริงเหรอ แต่นี่เหลือกี่
จริงครับ
ใช่
ชิ้นแล้วนะ
เหลือ3ชิ้นแม่เคลียร์แสนเดียวเองอะ
หรอ
เหลือ3ชิ้นสุดท้ายนะฮะใช่ครับ
อุ้ยทำไม
ใช่เหรอ
ที่
มันยากจังวะ
ใครใส่แล้วทำไมมันใครมันโรคจิตมาติ๊กสองอันนี้กดสองอันนี้
อ๋อลืมไอ้คนในคนที่ว่าลืมเปลี่ยนวะ
เอ้ยลืมได้เปล่าลืมเอาติ๊กออกเปล่าติ๊กเอาติ๊กออกไปนึง
ไหวไหววะ นี่เอาออกอันนึง
ได้สองอันจ้าทุกคน
พี่เนี่ยอยู่พี่เนี่ยอยู่
เขามันอยู่ไหนกันวะหนูน้อยหมวกแดงอ่ะ
เฮ้ยใครอะใครอะใครอะ
พี่เซมพี่เซมพี่เซม
ใคร แอบก่อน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 มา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 
มานี่พี่เซม
โอเคโอเค
พี่เซมไม่เอาอะ
ไปไม่เจออีกเหรอ
นี่ไง นี่สองอัน
เฮ้ย
เอามามามา
จะได้
อุ้ยอุ้ยสองอันเลยเหรอปาคนละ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 
พี่เซมอย่าเพิ่งออก พี่เซมอย่าเพิ่งออกนะ ไหนอะน้อยยังไม่ได้เลย
พี่ให้ไปแล้วพี่ให้ไปแล้วอยู่ในตัวแล้วในตัวในตัว
โอเค
ปาไปปาพี่เจอชิ้นหนึ่งพี่เจอชิ้นหนึ่ง ตอนนี้พี่
เฮ้ย
ปาปาปาระวังระวังแมวแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อนเข้าใส่เข้าไปใส่ใส่พวกนี้ได้ใส่พวกนี้ได้ใส่พวกนี้ได้
เอาใส่ โอเค
ผมไปล่อให้ผมไปล่อให้ผมไปล่อให้
โอเคโอเคโอเคสวยสวยสวยผมรออยู่ผมรออยู่เฮ้ยปาแมวมาแล้วเร็วรีบใส่รีบใส่เฮ้ยใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ติดในมุม
ไป ติดไรติดไร
เฮ้ย
เอาให้ติดติดเลยจริงติด
โอ้
แมว
ติดเลย
เฮ้ยแมวมาแมวมาฮึบฮึบฮึบจุกครับผม
ติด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  ไป
ไปแล้ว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 
โอ้โห
เอ้าแมวตายมารีบใส่เร็วแมวตายแมวตาย
โอ้ทนลูก
ตาย
ใส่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 
ไอ้เจะพวกหนูบ้าไอ้หนูบ้า
มารีบใส่เร็วมารีบใส่เร็วรีบใส่เร็วรีบใส่เร็ว
มาดิ
ไปแล
เฮ้ย้เอาเฮ้ย
ว พี่แซม
ปิดเอาดิ
พี่แซมใส่ยัง
ใส่หมดใส่ไปใส่รอรออยู่รออยู่รอ
ใส่แล้ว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  เฮ้ยชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้ว
เย้
ไป
ชนะแล้วนี่ดู3อันตรงนู้น2
ยูฮูยูฮู
1อันชนะแล้วครับเรียบร้อย
ยูฮูว้ายแมวกาก
ไม่ไหวเลยไม่ไหว
โอ้
แมวกาก
เลย
ไอแมวกากไอแมวกากไอแมวกากไอ
แมวกาก แมว
โอ้
แมวกาก
กาก
ยโอ้ยโอ้ย
แมวกาก
โคตรชั่วครับโอเคก็ สำหรับคลิปนี้นะฮะถือว่าหอมปากหอมคอแล้วกันนะผมใครชอบคลิปอย่างนี้หรือว่าอยากให้ทำอะไรแนวนี้อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องเคนต๊อดเคคุงไซคน209ราเฟลใต้คลิปด้วยกันนะครับ
เดินนัวแมวเดินนัว
บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายแล้วทุกคน
บ๊ายบาย
เอ้ยเดอะบูลลี่แมวเดอะบูลล
บ๊ายี่บาย